สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้กัปตันมวลจะเอาไข่เหล็ก ไปส่งให้ เขมรที่ช่องบกกันนะครับ เราโหลดอะไรไปบ้าง วันนี้เรามีแอมแรมไว้สำหรับป้องกันตัวสองนัดนะครับ มีลูกระเบิด แอล จี บี ขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ หนึ่ง สองลูกครับข้างละลูก แล้วก็ เจ แดม ลูกละ สองพัน ปอนด์อีกสองลูกนะครับ เดี๋ยวกัปตันมวลพร้อม ที่จะพา เอฟ ซี ขึ้นบินกันเลยครับ ไปกันเลย ต้องขอ บอกผู้ชมก่อนนะครับ ที่ท่านเห็นนั่นนี่คือเกมนะครับ เป็นเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ ผมจะจำลองสถานการณ์ เอาเครื่องบิน F-16 วิ่งขึ้นจากโคราชกองบินหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไข่เหล็ก ไปมอบเป็นของขวัญให้กับ ชาวเขมรที่รักของเรา ดูซิว่า จากกองบินหนึ่งไปถึงช่องบกเนี่ย จะใช้เวลา แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ มุ่งหน้าไปช่องบกกันเลย ใช้ความเร็วในการเดินทางประมาณ จุดแปด มัคครับ เส้นทางที่บินก็ออกจากโคราช จะตรงไปชายแดนเขมรเลยนะครับ อันนี้คือ อาวุธกระสุนวัตถุระเบิดที่เราโหลด ก็จะมีแอมแรม เจ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ จำนวนสองนัด ระยะยิงก็ประมาณร้อยไมล์ มีลูกระเบิด แอล จี บี ขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ สองลูก และก็ เจ แดม ที่นำวิถีด้วย จี พี เอส อีกสองลูกนะครับ แอล จี บี ย่อมาจากคำว่า Laser Guided Bomb นะครับ นำวิถีด้วยแสงเลเซอร์ ซึ่งกองทัพอากาศเรา มีเยอะนะครับ แม่นยำด้วย สามารถใช้โจมตีรถถังได้ด้วยนะครับ นอกจากเป้าหมายอยู่กับที่แล้ว ยังสามารถใช้กับเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ด้วย ส่วนตัว เจ แดม เนี่ย จะนำวิถีด้วย จี พี เอส เพราะฉะนั้น จะต้อง ใช้ได้เฉพาะ เป้าหมายที่อยู่กับที่เท่านั้นนะครับ ขณะนี้ F สิบหก ของเราก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณชายแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังบินเลาะชายแดน เราล้ำเข้ามาในประเทศกัมพูชา นะด้านซ้ายมือนี่คือเทือกเขาที่ กั้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ เดี๋ยวเราจะบินไปดู บริเวณช่องบก แล้วก็ บริเวณเขาเรียกอะไรนะสามเหลี่ยมมรกตกันนะครับ เอาไข่ไปแจกให้ เขมรได้ชิมว่าอร่อยไหม เมื่อวานนี้เราขึ้นไปสามรอบ ทำลาย อาคารสถานที่ที่เป็น ส่วนของกำลังรบนะครับเราไม่ได้ไปทำลาย พื้นที่อยู่อาศัยหรือประชาชนชาวกัมพูชานะ เราทหารเราก็ต้องไป ทำลายเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับทหารนะครับ มา ถึงจุด ไคลแม็กซ์แล้วครับบริเวณที่ F สิบหก ของเราเมื่อวานนี้ที่เข้ามาทำลายฐานที่มั่น ของกัมพูชานะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะบิน โชว์ศักยภาพให้ดูหน่อย เกมจะมองไม่เห็นนักบินนะครับนักบินล่องหนได้ นี่ครับ เห็นไหมเราเอาอะไรมาให้นาย เอาสัก ลูกสองลูกส่งไปให้เลยนะ ศักยภาพเหนือขอบฟ้านะครับทหารอากาศไทยเรา รวดเร็วดุจสายฟ้า ต้องฝูงบินหนึ่งศูนย์สองครับ สัญลักษณ์คือ สายฟ้าเอ่อดาวนะครับดาวถ้าหนึ่งศูนย์สามจะเป็นสายฟ้า อันนี้สตาร์ไฟครับ ดาวไฟเลยนะครับ มีไฟลุกที่ดาวด้วยแสดงว่า เราแรงมากนะ นี่บิน เอาไข่เหล็กไปหย่อนที่ ใกล้ๆช่องบกหน่อย นี่บินโชว์ให้ดูด้วย แม้แต่เราบรรทุกไข่เหล็กนี่เราก็สามารถที่จะ ควงสว่านได้นะครับ ขณะนี้กำลัง โจมตีฐานที่มั่นสสนที่แปดและที่เก้านะครับส่วนสนับสนุน ของเขมร เป็นภาพจำลองสถานการณ์เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะ ทิ้งจริงได้นะนี่เป็นเกมนะครับ บินเฉียดหัวเขมรให้ดูเลยครับเป็นไง หนาวกันบ้างไหมไม่ต้องร้องไห้นะดูแล้วไม่ต้องร้องไห้เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่เราโจมตีแล้วเราก็ต้องเชิดหัวขึ้นนะครับ น่าสงสารคนเขมรนะเห็นเครื่องบิน F-16 เราเข้าไปถ่ายคลิปไปร้องไห้ไป ต้องไปด่านายกของตัวเองนะครับ ที่มาหาเรื่องกับประเทศไทย หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีของเขมรเนี่ย จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ของไทยนะ แล้วก็ได้รับโควต้า ไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ ที่สหรัฐอเมริกา จบปริญญาเอกด้วยจบปริญญาโทในเมืองไทยเนี่ย เออปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกานะครับ ส่วนทูตเขมรที่เราไล่กลับไปเนี่ย ก็เกิดแถวแถวสระแก้วนะ แล้วก็มาเรียนเกษตร ในบ้านเราเนี่ย พูดภาษาไทยได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามาเรียน จบมหาลัยเกษตรศาสตร์ในประเทศไทย เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เชื่องนะไอ้พวกลูกหลานพญาละแวก นี่ครับตอนนี้ F-16 ของเรากำลังบินผ่านความเร็วเสี่ยง กำลังเลี้ยวขวาไปบริเวณ ช่องบก แล้วก็สามเหลี่ยมมรกตนะครับบริเวณนั้น เสร็จแล้ว กัปตันมวลก็จะเอาเครื่อง ไปลงที่ กองบิน ยี่สิบเอ็ด ครับจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ภายในคอกพิทของ F-16 นะครับ มองไปซ้ายมองไปขวา นี่บินหงายท้องให้ดูก็ได้ครับ นะว่าเราเอาลูกระเบิดมาเต็มที่นะน้อง ปักหัวลงไปซ้อยมันเลย เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ปล่อยไปทีเดียวครับสี่ลูกไปเลย เลือดทหารเก่าครับ <laughs> เมื่อวานเห็น F สิบหก ขึ้นบิน กัปตันมวลทนไม่ได้นะ ต้องเล่นเกมเลย ต้องเอา F สิบหก ขึ้นมาถล่มเหมือนกัน นี่ครับผ่านกำแพงเสี่ยง แล้วก็ บินไป ข่มขวัญเล็กน้อยนะหลังจากที่เอาไข่เหล็กไปทิ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย บินมาข่มขวัญ แค่เสียงก็หนาวแล้วครับ โอ้นักบินผมหายใจดังมากเลย ดึงไปประมาณ เก้าจุดสาม จี ความเร็ว หกร้อย กว่าน็อต หนาวก็มั่งไหมน้อง เจอ F สิบหก เข้าไป หก เครื่อง รอบแรก หก เครื่อง รอบที่สอง สี่ เครื่อง แล้วก็รอบที่สามเมื่อเย็น วานนี้อีก สี่ เครื่องนะครับ โอเค ดึงให้ดูว่า ขึ้นแนวดิ่งแล้วก็ขึ้นได้นะ เป็นไงครับ หลังจากที่ F สิบหก ของเราได้เอาไข่เหล็ก ไปมอบให้เป็นของกำนัน ที่ประเทศเขมรเรียบร้อย สี่ ลูก เครื่องก็กลับมายังกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาลงที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด เพื่อเติมไข่ก่อน และก็นักบินพักผ่อน รอรับภารกิจต่อไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า เราเอาไข่สี่ใบที่โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ เอาไปมอบให้เขมรหมดแล้วนะ เหลือแต่เครื่องเปล่าๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาบิน โชว์ให้พี่น้องชาวอุบลดู โลพาสให้ดูครับ ควงให้ดูหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็จะไปเลี้ยวลงนะครับ เมื่อปี สองห้าห้าสี่ เราเคย ทำสงครามรบกับเขมรมาครั้งหนึ่งละ แต่ครั้งที่แล้วทหารบกเขาจัดการ กองทัพเดียวนะครับ ครั้งนี้เราได้รับการประสาน จากกองทัพบกกองทัพอากาศก็ ซ้อยก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอช้า ไข่เรามีเยอะนะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีวันหมดครับ เพราะเราผลิตเองได้ เลี้ยวซ้ายไปลงที่ อุบลนะครับ ที่กองบินยี่สิบเอ็ด เกียร์ดาว คลิปต่อไปจะทำ เครื่องบินกิฟเพนให้ดูนะครับ ขึ้นจากอุบลไปถล่มช่องบก นะแทน Fสิบหก กันบ้างนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ภารกิจในการเอาไข่เหล็ก ไปมอบให้กับ เขมร ได้รับประทาน ทั้งหมดสี่ลูกด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมชมกันแล้วถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Captain Mual ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด สวัสดีครับ